แน่นอน ด้านล่างคือนิยายสคริปต์โน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณในภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คำพร้อมคำนำช่องและคำขอให้กดติดตามตอนท้าย ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางการทหารและสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศ หากคุณเป็นอีกคนที่สนใจในด้านนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รัสเซียได้เปิดเผยขีปนาวุธรุ่นล่าสุดที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน ขีปนาวุธลบยี่สิบแปดรูปีซาแมตหรือที่รู้จักกันในชื่อซาตันสองได้รับการส่งมอบอย่างเป็นทางการจำนวน สิบ ลูกให้กับกองทัพรัสเซียทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามองอีกครั้งต่อสมรรถนะของอาวุธที่ได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ ขีปนาวุธลบยี่สิบแปดรูปีซาแมตเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยไกลหรือ ไอ ซี บี เอ็ม ซึ่งถูกพัฒนาโดยประเทศรัสเซียเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์โลก โดยมันถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง อาร์ สามสิบหก เอ็ม สอง โวเอโวดา และด้วยขีดความสามารถที่เหนือกว่าในแทบทุกด้าน ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง สิบห้า หัวรบและมีน้ำหนักรวมมากกว่า สองร้อย ตัน ในด้านของสมรรถนะลบยี่สิบแปดรูปีมีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วโลกโดยไม่มีข้อจำกัด อีกทั้งยังใช้ระบบนำวิถีที่ทันสมัยขั้นสูงและสามารถหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้สามารถบินผ่านเส้นทางที่ไม่คาดคิด ลดความเป็นไปได้ที่ระบบป้องกันจะสามารถดักจับได้ทันเวลา หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ลบยี่สิบแปดรูปีเป็นที่หวาดกลัวคือความเร็วที่สูงมากในระดับไฮเปอร์โซนิก รวมถึงการบรรทุกหัวรบแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งหมายความว่าแต่ละหัวรบสามารถเล็งไปยังเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ ทำให้การป้องกันกลายเป็นเรื่องยากอย่างมากสำหรับฝ่ายตรงข้าม ด้วยขนาดที่ใหญ่โตถึงขนาดที่ว่าหนึ่งลำสามารถลบเมืองทั้งเมืองออกจากแผนที่ได้ การส่งมอบลบยี่สิบแปดรูปีให้กับกองทัพรัสเซียจึงถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจของโลก ความสามารถในการยิงจากภาคพื้นดินไปยังอีกซีกโลกในเวลาไม่กี่นาทีนั้น ทำให้ชาติตะวันตกเริ่มเกิดความกังวลอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับ เอ เน ที โอ ยังดำเนินต่อไป มีรายงานว่าขีปนาวุธทั้ง สิบ ลูกนี้จะถูกนำไปติดตั้งในหน่วยจรวดยุทธศาสตร์ประจำพื้นที่ไซบีเรีย ซึ่งเป็นจุดที่สามารถยิงโจมตีไปยังยุโรปและอเมริกาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่ารัสเซียจะผลิตขีปนาวุธรุ่นนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคต เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางยุทธศาสตร์ของตน อีกจุดที่น่าสนใจคือการที่รัสเซียอ้างว่าขีปนาวุธนี้สามารถเจาะระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกได้ โดยเฉพาะระบบที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา เช่น THAAD และ Aegis ซึ่งหากเป็นจริงนั่นหมายความว่าระบบป้องกันที่หลายประเทศลงทุนพัฒนาอาจไม่สามารถรับมือกับลบยี่สิบแปดรูปีได้เลย ในด้านเทคโนโลยีตัวขีปนาวุธถูกติดตั้งด้วยระบบนำทางแบบอินเตอร์เชียร์ลอที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ รวมถึงมีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันการแทรกแซงจากศัตรู ทำให้มันยังคงสามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างเข้มข้น หลายฝ่ายมองว่าการเปิดตัวลบยี่สิบแปดรูปีซาตานสองในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถของรัสเซีย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนถึงฝ่ายตรงข้ามว่า รัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่มีความสามารถในการทำลายล้างสูงสุดบนโลกใบนี้ และพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของตนในทุกสถานการณ์ แน่นอนว่าการพัฒนาและส่งมอบขีปนาวุธระดับนี้ยังสร้างความกังวลในเวทีนานาชาติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สงครามในภูมิภาคยังคุกรุ่นอยู่ การแสดงแสนยานุภาพด้วยอาวุธที่มีศักยภาพทำลายล้างสูงจึงเป็นสิ่งที่หลายประเทศจับตามอง และตั้งคำถามว่าโลกกำลังเข้าสู่การแข่งขันทางอาวุธระลอกใหม่หรือไม่ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับขีปนาวุธลบยี่สิบแปดรูปีซาตังสองและการส่งมอบล่าสุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก หากคุณต้องการติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร และสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นลงหรือเพิ่มเติมภาพกราฟิกหรือเสียงพากย์สำหรับใส่ในวิดีโอ บอกได้เลยครับ